แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองศูนย์นะครับผม ตัวเน้น สี่แปด กับ ศูนย์สาม ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม เมื่อวาน สิบสี่ อ่า สิบสี่ พฤศจิกายนครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานแอดให้เด่นห้ารองศูนย์ครับผม สามตัว สามห้าสาม กับ เก้าศูนย์หนึ่ง ครับสองตัว ห้าศูนย์ ห้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ตัวกัน สามสอง สามสาม เก้าหนึ่ง ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจออก สามเก้าสาม กับ ศูนย์สี่ ครับผม ก็ได้วิ่งรูดศูนย์นะครับผม วิ่งรูดศูนย์ครับ พิเศษครับผม ห้าสี่เจ็ด กับ แปดหก ครับ รอบนี้หลุดไปครับผม ปกตินะครับผม เจ็ดแปดศูนย์ กับ หนึ่งสาม ครับ ก็ได้วิ่งรูดศูนย์นะครับผมให้ เก้าศูนย์ เนาะออก แปดศูนย์ วี ไอ พี ครับผม สองเก้าเก้า กับ ศูนย์แปด ก็ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม สรุปวันนี้เจาะไม่เข้าครับผม เจาะไม่เข้าก็ได้แค่วิ่งรูดไปนะครับผม สายเจาะแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม มาว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบห้าครับผมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นศูนย์นะครับ เด่นสี่รองศูนย์ครับผม เด่นสามตัว เก้าสี่แปดครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้เก้าศูนย์สามครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาเก้าสี่แปดครับผมสามตัวเด่นครับกับเก้าศูนย์สามนะครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสามตัวเก้าสี่แปดนะครับผมจะตัดสองตัวเด่นได้เด่นสี่รองศูนย์นะครับผมเด่นรองรวมกันเป็นสี่ศูนย์ครับ ตัดสองตัวเด่นได้สี่แปดครับผม แล้วก็สี่เก้าครับผม ส่วนรองครับผมรองศูนย์นะครับผมรองศูนย์รองสามตัวเก้าศูนย์สามครับผม ตัดสองตัวรองได้ศูนย์สามครับผม กับศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สามกับศูนย์เก้าครับผม ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดรองวันนี้ก็จะเป็นเก้าสามครับผม ตัวกันจากชุดรองเก้าสามนะครับตัวกันจากชุดเด่นวันนี้เก้าแปดครับผม วันนี้ตัดเลขครบหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขครบหมดแล้วครับก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมครับผม เฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวเก้าสี่แปดรองสามตัวเก้าศูนย์สามครับผม เด่นสี่รองศูนย์นะครับผมเด่นสามตัวเก้าสี่แปดรองสามตัวเก้าศูนย์สามครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้ารองสองตัวศูนย์สามศูนย์เก้าตัวกันเป็นเก้าสามกับเก้าแปดครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้ารองสองตัวศูนย์สามศูนย์เก้าตัวกันเป็นเก้าสามกับเก้าแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสี่รองศูนย์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นสี่รองศูนย์ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สี่แปดนะครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับแอดจะขอเน้นไปที่สี่แปดกับศูนย์สามครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ